ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะครับ อยู่ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ บ่ว่าไกลบ่ไกลครับ ที่ติดตามช่องย่านาคีบารมีนำโชคครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับเนาะ เป็นวันที่ 7 เดือนตุลาคม 2568 นะครับเนาะ มาพ้อกันตรงกับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ ขึ้น 15 ค่ำครับ เดือน 11 ครับ มื้อนี้เป็นวันออกพรรษานะครับเนาะ เฮาก็สิมาแนวทางฮานอยครับ มื้อนี้มีแต่ฮานอยอย่างเดียวครับ เอา ก่อนสิมื้อคือเก่าครับผม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำคือเก่านะครับเนาะ เอา มื้อนี้นำบุญนำภาวะมาฝากนะครับเนาะ ประชาสัมพันธ์ครับ ทางวัดดอนป่ากล้วยนะครับ นำโดยย่านาคีบารมีนำโชคนะครับ จะได้ทำการทอดกฐินนะครับ วันที่ 10 11 นะครับเนาะ 11 มิถุนา มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่นะครับเนาะ เอา ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกฐินนะครับเนาะ กับย่าครับ ติดต่อทางย่าเลยก็ได้ หรือทางผมก็ได้ครับ กองกฐินกองละ 99 บาทครับ หรือตามกำลังศรัทธาของเฮาครับ 5 บาท 10 บาท มีเท่าใดก็ว่ากันไปครับ ร่วมสมทบสร้างนะครับ โบสถ์นะครับ ทางวัดดอนป่ากล้วยนะครับเนาะ เอา นี่ก็คือประชาสัมพันธ์เรื่องบุญเรื่องลานะครับเนาะ เอา มื้อนี้ครับ แนวทางเฮาเนาะครับเนาะ แนวทางมื้อนี้ครับ สายวิ่งสายรูดครับ สายวิ่งสายรูดครับ มื้อนี้ให้กันไปทาง 8 นะครับเด้อ มื้อนี้วิ่งรูดให้กันไปทาง 8 ครับ ครับผม ส่วน 2 ตัวนะครับ จับคู่มาให้ครับ 2 ตัวจับคู่มาให้ก็ได้แค่ 58 ครับ 58 ครับ 75 ครับ 75 73 ครับ 73 81 ครับ 81 84 ครับ 84 แล้วก็ 76 นะครับเนาะ 76 ครับ สามตัวกันครับ สามตัวมื้อนี้ก็ให้กันไปทาง 285 ได้ครับเด้อ 285 กับ 34 384 ครับ 384 ครับ เอา นี่ก็เป็นแนวทางสูตรคำนวณครับ ตัวเด่นตัวเด็ดครับ ตัวเด่นตัวเด็ดมื้อนี้ก็ให้กันไปทาง 58 ครับ 58 แล้วก็ 73 ครับ 73 แล้วก็ 84 นะครับเนาะ 84 ตัวเด่น 3 ตัวให้กันไปทาง 384 นะครับเด้อ 384 ครับ ครับ นี่ก็เป็นแนวทางสูตรคำนวณครับ ผู้ใดมักตัวใดก็นำไปพิจารณาไปจัดได้นะครับเนาะ มักกะจัดครับ ขัดกะผ่านครับผม เอา ลองพิจารณาเบิ่งครับ เอา ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องบุญเรื่องทานอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ ทั้งบุญกฐินนะครับ ทางวัดดอนป่ากล้วยนะครับเนาะ นำทีมโดยทางย่านาคีบารมีนำโชคครับผม จะทำการทอดกฐินนะครับเนาะ กฐินทางวัดป่าดอนป่ากล้วยเฮานะครับเนาะ เป็นในวันที่ 11 ครับ ผู้ใดสนจิตสนใจนะครับ อยากร่วมบุญกฐินนะครับเนาะ กองละ 99 บาทครับ หรือตามกำลังศรัทธาของเฮานะครับเนาะ ติดต่อทางย่านาคีหรือทางผมก็ได้ครับผม กิ้งก่างกันเข้ามาหรืออินบ็อกซ์เข้ามาได้ก็ได้นะครับเนาะ เอา เชิญครับ เชิญ เอา ครับ มื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานให้เฮงให้ปังคือเก่าแล้วครับผม ลงทุนใดก็แตกนั่นนะครับเด้อ สุดท้ายก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ